สวัสดีครับ พบกับรายการที่นี่ศรีสะเกษนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ริมถนน สองศูนย์เจ็ดหก นะครับ ตรงนี้นะครับ สองศูนย์เจ็ดหก ถนนศรีสะเกษรัตนบุรีนะครับ ช่วง ระหว่างหมู่บ้านขมิ้นหนองแมวนะครับตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ผมจะพามาดูหญ้าหัวงอกนะครับ ซึ่งเคยเห็นตั้งแต่เป็นเด็ก เดี๋ยวนี้ก็หาดู ยากแล้วนะครับสำหรับในทุ่งนา ช่วงฤดูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้นะครับ คือหญ้าหัวงอก แต่ก่อนสมัยก่อนที่ผมเป็นเด็กนี่เยอะมากเลย นี่นะครับ นี่คือปลายมกรานะครับ ผมมาช้าไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งเห็นเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับหญ้าแบบนี้ จริงๆมันจะขาวกว่านี้นะครับ ผมมามัน แก่มากแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวนี้ก็มีเฉพาะ ที่มันมีเชื้ออยู่นะครับ เชื้อของหญ้านะครับ บางที่อย่างของนาของผมก็ไม่มีแล้วนะครับ หญ้าหัวงอก ตัวหญ้านี่ครับสวยเลย ขาวตรง ทั่วทุ่งนาเลยนะครับ ดอกมันขาวๆ เรียกตามคนแก่นะครับ แต่ชื่อเป็นทางการผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมเรียก หญ้าหัวงอกนะครับ บรรยากาศ ความงดงามของ หญ้าธรรมชาตินี้นี่หญ้าตัวนี้ก็หาหายากแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มันจะเป็นดอกเหลืองๆนะครับนี่ อันนี้เขาเรียกหญ้าอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับนี่หญ้าแบบนี้ พอมันแก่แล้วมันจะมีดอกเหลืองๆขึ้นมา ครับนับวันยิ่งหายากแล้วนะครับ เพราะว่า มันมีเคมีเข้ามาในการทำเกษตร พวกนี้ก็ จะ ดับไปเรื่อยๆหรือว่าสูญหายไปเรื่อยๆนะครับ เฉพาะงานเดียวนะครับ ตรงนู้นก็ยังมีปลาปลาย ตรงนู้นนะครับ มีปลาปลายอยู่ ถ้ามาตอนเย็นน่าจะสวยกว่านี้นะครับ เพราะผมมาตอนเช้า ความงดงามของหญ้านะครับ นะครับ พื้นที่ศรีสะเกษ นะครับ บรรยากาศธรรมชาติทุ่งนา เดี๋ยวเราไปข้ามไปดูอีกงานหนึ่ง ตรงนี้ก็มีนะครับ เดินออกไปนาบ่อยอยู่แต่ว่าไม่เห็นนะครับนี่ เห็นเฉพาะตรงนี้แหละครับ พริกจริงๆน่าจะเป็นต้นต้นมกรานะครับ เพราะว่าอันนี้มันอายุมันเยอะนะครับ ช่วงพริกที่ว่าสุดขาวทั้งหมดทุ่งนาเลย ครับวันนี้ก็พามาชมหญ้าหัวหงอกนะครับ ซึ่ง มันเป็นหญ้าโบราณที่เคยเห็นตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ตอนนี้ก็มีเฉพาะเป็นบางพื้นที่นะครับเพิ่งมาเห็นเนี่ย ก็เลยอยากเก็บบันทึกภาพไว้ให้กับท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ใครเคย เดินออกมาทุ่งนาแล้วเห็นหญ้าแบบนี้ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ความเป็นธรรมชาติความงดงามของทุ่งนา มาฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนิคมออนทัวร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ